สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับพี่แพทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพทมีกิจกรรมมาให้เด็กได้ทำกันเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นที่จะทำกิจกรรมเหมือนเดิมเราต้องออกกำลังกายกันก่อนใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะเด็กๆ ท่าแรกค่ะสะบัดมือสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ เราจะพยักคอกันค่ะ บริหารคอสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ เราจะหมุนหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวเราหมุนไปข้างหน้าก่อนนะคะ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปนะคะ เราจะหมุนไปข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าต่อไปนะคะ เราจะมาหมุนเอวค่ะเด็กๆ ทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำโยคะกันค่ะ ท่าแรกค่ะ ท่าภูเขาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยืนเท้าชิด จากนั้นประสานมือขึ้นมาข้างบนศีรษะค่ะ ยืดแขนตรง นับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ท่าที่สองค่ะ ท่าต้นไม้ค่ะ ท่านี้นะคะก็จะคล้ายๆท่าภูเขาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยืนตรง จากนั้นนะคะ นำมือนะคะ ประสานขึ้นมาเหนือศีรษะเหมือนเดิมค่ะ ยืดแขนตรงนะคะ ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง นับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เก่งมากค่ะ
ออกกำลังกายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันต่อดีกว่าว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมาทำกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้นะคะพี่แพทนะคะจะมาสอนเด็กๆหน่วยบ้านน่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่แพทมีนิทานหนึ่งเรื่องเหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กได้ฟังกัน เด็กๆทุกคนต้องตั้งใจฟังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดัง เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆอ่ะจะฟังนิทานไม่เข้าใจ เดี๋ยวพี่แพทจะมีคำถามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
กาละครั้งหนึ่ง มีหนูน้อยผมทองชื่อโกดิล็อก ออกไปเดินเล่นในป่าใหญ่ จนกระทั่งมาพบบ้านหลังหนึ่ง ก๊อกก๊อกก๊อก โกดิล็อกเคาะประตูเรียก มีใครอยู่ไหมจ๊ะ เธอร้องถาม แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา โกดิล็อกเปิดประตูเข้าไปในบ้าน จากนั้นก็เดินตรงไปที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมีซุปสามชามวางอยู่ กลิ่นหอมจังเลย โกดิล็อกพึมพำและลองกินซุปชามขนาดใหญ่ที่สุด แต่ซุปมันร้อนเกินไป เธอลองกินซุปชามขนาดกลาง แต่ซุปชามนี้เย็นเกินไป เธอจึงกินซุปชามขนาดเล็กที่สุด ซึ่งอุ่นกำลังดี หลังจากกินอิ่มแล้ว โกดิล็อกก็เดินเข้าไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมีเก้าอี้สามตัววางอยู่ เธอนั่งลงบนเก้าอี้ขนาดใหญ่ที่สุด แข็งจัง นั่งไม่สบายเลย เธอจึงมานั่งเก้าอี้ขนาดกลาง โอ๊ะ อันนี้มันนุ่มเกินไป โกดิล็อกจึงเปลี่ยนมานั่งเก้าอี้ขนาดเล็กที่สุด โครม เก้าอี้ตัวเล็กหัก ทำให้โกดิล็อกตกลงมากระแทกกับพื้น โอ๊ย เจ็บจัง เธอพยุงตัวขึ้นแล้วเดินไปอีกห้องหนึ่ง ภายในห้องมีเตียงสามเตียง โกดิล็อกลองนอนบนเตียงขนาดใหญ่ที่สุด แต่ฟูกแข็งเกินไป เธอจึงไปนอนเตียงขนาดกลาง แต่ฟูกก็นุ่มเกินไป เธอจึงเปลี่ยนไปนอนบนเตียงขนาดเล็กที่สุด ที่มีฟูกอ่อนนุ่มกำลังดี แล้วเธอก็เผลอหลับไป คลอกฟี่ คลอกฟี่ ขณะที่โกดิล็อกกำลังนอนหลับสบาย พ่อหมี แม่หมี และลูกหมีก็กลับมาถึงบ้าน เพื่อรับประทานอาหารเช้า หลังจากออกไปเดินเล่น เมื่อมาถึงโต๊ะอาหาร พ่อหมีก็ถามด้วยความสงสัยว่า
ใครมากินซุปของพ่อ
ของแม่ด้วย แม่หมีแปลกใจ ของผมด้วย แล้วก็กินจนหมดชามเลย ฮือฮือฮือ ลูกหมีร้องไห้ แล้วหมีทั้งสามตัวก็เข้าไปในห้องนั่งเล่น พ่อหมีก็พูดขึ้นว่า
ใครมานั่งบนเก้าอี้ของพ่อ
ของแม่ด้วย แม่หมีบอก ของผมด้วย แล้วก็นั่งจนเก้าอี้หักเลย ฮือฮือฮื ลูกหมีร้องไห้เสียงดังขึ้น จากนั้นพ่อหมี แม่หมี และลูกหมีก็ไปที่ห้องนอน พ่อหมีพูดขึ้นว่า
ใครมานอนบนเตียงของพ่อ
โอ้ ของแม่ด้วย แม่หมีเสริม และตอนนี้เธอก็ยังนอนอยู่บนเตียงของผมด้วย คราวนี้ลูกหมีร้องไห้สุดเสียง โกดีล็อกสะดุ้งตื่นทันที เธอเผชิญหน้ากับหมีสามตัวที่กำลังจ้องมองเธออยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โกดีล็อกตะโกนลั่น พร้อมกับกระโดดลงจากเตียง แล้ววิ่งออกจากบ้านหลังนั้นไปด้วยความกลัว หลังจากนั้นโกดีล็อกก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้านของใคร ไม่กล้ากินอาหารของใคร หรือนอนบนเตียงของใคร โดยไม่ได้รับอนุญาตอีกเลย
เด็กๆคะ จากนิทานเรื่องเจ้าหญิงผมทองเมื่อกี้นี้นะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าเจ้าหญิงผมทองคนนี้เขาเดินผ่านห้องอะไรไปบ้าง ห้องแรกเลยนะคะ เขาเข้าไปกินอะไรคะ เข้าไปกินซุป พอเข้าไปกินซุป เด็กๆรู้ไหมว่าเขาเข้าไปกินที่ห้องไหน ใช่แล้ว ห้องครัวนั่นเองค่ะ ต่อไปเขาก็เดินไปเรื่อยๆ ไปนั่งที่เก้าอี้ เด็กๆรู้ไหมว่าเก้าอี้นั้นอยู่ในห้องไหนคะ ห้องนั่งเล่นค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเขาก็เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเจอเตียงนอนสามเตียง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเตียงนอนสามเตียงเนี่ยต้องอยู่ในห้องไหน ถูกต้องค่ะ ห้องนอนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับห้องต่างๆภายในบ้านกันดีกว่าค่ะ ว่าบ้านของเราเนี่ยมีห้องอะไรบ้าง อ่ะเด็กๆคะ เด็กๆดูสิคะว่าตอนนี้พี่แพทอยู่ในห้องอะไร ลองสังเกตไปรอบๆห้องสิคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนเราจะมีอะไรบ้างคะ มีหมอน มีเตียง แล้วก็มีผ้าห่ม ห้องนอนมีไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปพี่แพทอยู่ห้องอะไรคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตซิว่ามีอะไรอยู่รอบๆห้องบ้าง อ่า ห้องนี้นะคะเด็กๆ เรียกว่าห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็จะมี มีอะไรคะ มีโซฟา มีทีวี แล้วก็มีของเล่นค่ะเด็กๆ เด็กรู้ไหมว่าห้องนั่งเล่นนี้มีไว้สำหรับทำอะไร มีไว้สำหรับนั่งเล่น พักผ่อน ทำกิจกรรมยามว่างค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถทำกิจกรรมว่างเล่นกับผู้ปกครองได้นะคะ เด็กๆคะ ต่อไปห้องนี้คือห้องอะไรคะ ห้องนี้ก็คือห้องน้ำค่ะเด็กๆ ห้องน้ำมีอะไรบ้างคะ มีอ่างอาบน้ำ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีสบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาสระผมใช่ไหมคะ เอาไว้สำหรับชำระร่างกายของเรานั่นเอง ห้องน้ำก็จะมีไว้อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน หรือว่าเอาไว้ถ่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ตอนนี้พี่แพทยืนอยู่ที่ห้องอะไรคะ ห้องนี้ก็คือห้องครัว ห้องครัวก็จะมี ตู้เย็น มีหม้อ มีกระทะใช่ไหมคะ ห้องครัวก็จะมีไว้สำหรับรับประทานอาหารหรือว่าประกอบอาหารค่ะ คุณแม่ก็จะทำอาหารทำข้าวไข่เจียวจากห้องนี้ให้เด็กได้ทานกัน เสร็จเรียบร้อยก็จะไปนั่งรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อย ห้องนี้ก็คือห้องครัวค่ะเด็กๆ อ่ะเด็กๆคะ เด็กๆลองบอกพี่แพทสิคะว่าที่บ้านของเด็กๆมีห้องแบบนี้ไหมคะ มีห้องอะไรกันบ้างคะ ไหนลองบอกพี่แพทสิ อ่าเด็กๆทุกคนน่าจะมีทุกห้องเลยใช่ไหมคะ ทั้งห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะ ต่อไปนะคะ พี่แพทมีกิจกรรมมาให้เด็กได้ทำค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมทบทวนความรู้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ห้องใดคะที่ใช้สำหรับรับประทานอาหารค่ะเด็กๆ ระหว่างห้องแรก ห้องครัว ห้องที่สอง ห้องนั่งเล่นค่ะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 อ่า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คือ ห้องครัวนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะว่าห้องครัวมีไว้สำหรับรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เด็กๆคะ ถ้าเราปวดท้อง อยาก อยากจะถ่ายอุจจาระมากๆเลย เราต้องไปที่ห้องไหนคะ ระหว่างห้องแรก ห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องที่สอง ห้องน้ำคะ ห้องไหนคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 อ่า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ห้องน้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่าห้องน้ำมีไว้สำหรับถ่ายอุจจาระหรือว่าปัสสาวะ แล้วก็มีไว้สำหรับชำระร่างกายอาบน้ำล้างหน้านะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สาม ข้อนี้เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าภาพใดที่เอาไว้สำหรับนั่งเล่นของเล่นได้ ระหว่างภาพที่หนึ่งห้องนอน หรือว่าภาพที่สองห้องนั่งเล่น เด็กๆลองคิดสิคะว่าห้องไหนนะที่ส่งเสียงดังได้ ติ๊กตัก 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 อ่า เฉลยก็คือห้องที่สองค่ะ ห้องนั่งเล่นค่ะ เราสามารถส่งเสียงดัง เล่นของเล่น นั่งเล่นกับผู้ปกครองได้ตามสบายเลยนะคะ ต่อไปข้อนี้เป็นข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ห้องไหนคะที่มีไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อน ระหว่างห้องแรก ห้องนอน หรือว่าห้องสอง ห้องน้ำคะเด็กๆ เด็กทุกคนน่าจะตอบถูกเนาะ ลองคิดสิคะ ห้องนี้หรือว่าห้องนี้ ห้องที่ถูกต้องก็คือ ห้องนอนค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองค่ะเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ อาเป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันสิคะว่าบ้านของเราเนี่ยมีห้องอะไรบ้าง มีห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ ห้องนอน แล้วก็ห้องครัวค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าห้องน้ำมีอะไรบ้าง ห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า แล้วก็ของใช้สบู่ยาสีฟันแบบนี้ใช่ไหมคะ มีไว้สำหรับล้างหน้าอาบน้ำ แล้วก็ถ่ายของเสียนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปห้องที่สอง ห้องนี้คือห้องครัว ห้องครัวก็จะมีตู้เย็น มีกระทะ มีหม้อ มีเตาแก๊ส ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว อ่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีไว้สำหรับทำอาหารแล้วก็รับประทานอาหารค่ะเด็กๆ ต่อไปห้องนอน ห้องนอนก็จะมีเตียง มี มีหมอน มีผ้าห่มนั่นเองค่ะเด็กๆ ไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อน ห้องสุดท้ายก็คือห้องนั่งเล่น ห้องนี้ก็จะมีไว้สำหรับนั่งเล่น ทำการบ้าน เล่นของเล่นกับผู้ปกครองก็ได้ค่ะ ก็จะมีของเล่น มีโซฟา มีทีวี อาจจะมีกีตาร์หรือว่าของเล่นอย่างอื่นก็ได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้คือ พี่แพทมีใบงานมาให้เด็กได้ทำกันค่ะ ใบงานนี้นะคะก็คือให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ จับคู่ ระหว่างห้องนอนแล้วก็ของใช้ค่ะ เด็กๆลองช่วยกันคิดนะคะ ห้องนอน ห้องนอนควรจะมีของใช้อะไรคะ ระหว่างเตียง อ่างอาบน้ำ กระทะ หรือว่าโซฟา อ่ะ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆก็โยงเส้นไปที่ของสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามกันด้วยค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ ขอบคุณเด็กทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ ไว้ครั้งหน้าพี่แพทจะหากิจกรรมให้เด็กทำอีก ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมไปทำใบงานที่พี่แพทบอกด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย